หมายความว่ามันเป็นช่วงของอกุศลกรรมมัน มันมีกำลังสูงอยู่ เราก็พยายามรักษาจิตของเราให้เป็นกุศลไว้มากๆหน่อย ถึงเวลามันก็เจอไปผ่านไปได้เองนะ อุปสรรคไง กรรมมันมาเป็นเป็นอุปสรรคคอยฝังสิ่งที่เราจะทำอะไรมันสะดวกสบายก็ฝังเรา ก็จะว่างั้นนะในในนิมิตก็ว่าอย่างนี้นะ ทำบุญลงนึกถึงบุญอธิษฐานเอาเนี่ย แล้วก็นึก ตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงกุศลผลบุญที่เราละ ร่วมทำถนนหนทางไว้กับในวัดในวา เคยเทร่วมเทพื้นให้คนได้เดินอย่างสุขสบายเคยให้อาหารถวายไว้ในพระศาสนากสงฆ์นี่มีความสุขกับความได้บริโภคอาหารนะอ้างไปซะลูก บุญเธอทำอะไรกับฉันทำอะไรที่ไหนยังไงเราก็อ้างอ้างอ้างไป ขอให้บุญส่วนนี้จะมีทำให้เรามีกำลัง ฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยความราบรื่นกรรมทั้งหลายก็ จงอย่ามาริดรอนเราได้เลยเขาเราก็ว่าไปลูก ไม่ต้องสร้างบุญใหม่ก็ได้ว่าบุญที่เราทำมันยังมีอยู่เยอะ อย่างเมื่อครั้งที่หลวงพ่อท่านไป ยุโรปเนี่ย แล้วก็ไปผ่านที่ประเทศอะไรเนาะ ฝรั่งเศสหรือยังไงเนาะ มันมี คนตายที่เขาจะเข้ามาหาท่านน่ะ แล้วเข้ามาไม่ได้ หัวหน้าที่เขาเป็นคนควบคุมคนเหล่านี้คือพวกอะไร นักนักบวชที่เขาเรียกอะไรอ่ะ บาทหลวงเออบาทหลวงพวกบาทหลวงเขากันไว้ไม่ให้พวกคนเหล่าเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่ให้เข้ามาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อเห็นเขาบอกว่าใครอยากมาหาหาฉันก็มาเข้ามาได้นะฉันอนุญาตเขาก็จะเข้ามากัน เข้ามาก็ไอ้คนนั้นก็จะมาฝัง บอกที่นี่เป็นเขตของฉันห้าม ไม่อย่ามายุ่ง ระวังนะ ที่นี่เขตของฉัน ฉันอนุญาตให้เข้าได้ใครไม่ต้องใครไม่ต้องการเข้ามาก็ไม่ต้องเข้ามา ไอ้ไอ้คนหัวหน้าก็จะเอาพวกที่เข้ามาเนี่ยเอากลับไป แต่บอกว่า อย่ามายุ่ง ไปซะ ที่แรกพูดดีๆผู้ที่สองก็ดีดีหน่อยก็เริ่มมีกำลังเสียงหนักขึ้นนิดนึงที่สามจะอีกท่าน ท่านก็ว่าเลย ไปเดี๋ยวนี้ ไปเสียเดี๋ยวนี้ ว่า เขาก็หายตัวไป ก็เหลือแต่พวกที่เข้ามาได้ที่เขา เป็นพวกอะไร อิสลามก็มีพวกที่เป็นคริสต์ก็มีเนี่ย เขาก็จะขอบุญหลวงพ่อ หลวงเขาขอทางสังฆทานเขาขอผลบุญสังฆทานหลวงพ่อว่าที่นี่ไม่ไม่มีสังฆทานซะด้วยแต่ฉันน่ะทำมา ไม่ต้องรอก็ได้เอาที่ฉันน่ะฉันทำมา ฉันสร้างพระมาฉันทำวิหารทานมาสังฆทานมาโมทนาบุญของฉันนะความสุขที่ฉันได้ ในการทำความดีมามีความสุขแก่ฉันเพียงไรก็ขอให้เธอทั้งหลายมีความสุขเหมือนฉันนะแค่นั้นนะเขาโมทนา เป็นเทวดานางฟ้ามาไปเลยสุขไปเลย งั้นบุญเรามีไง เราไม่ต้องรอแบบเสียเวลาที่จะรอพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปเตรียมจัดเตรียมเอาอะไรไปถวายสงฆ์เพื่อจะได้มีอานิสงส์นะ อ้างนะลูก เราเคยทำมา อ้างเอาสิ เราเคยร่วมสร้างอย่างนั้นเราเคยร่วมทำแบบนี้ในพระศาสนาอย่างนู้นขอสิ่งนี้ที่เป็นกำลังของความดีช่วยปัดเป่า ความเดือดร้อนของเรานะไม่ว่าอะไรก็ให้มันหมดสิ้นไปสลายสิ้นไปจะกรรมในเวรก็มาโมทนาแล้วก็ว่าไปนะ ทำได้ลูกอ้างเป็นมันเป็นคำสัตย์ ก็เรียกคำจริงที่เราทำมา เราไม่ต้องไปไปตั้งท่าว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปถวายสังฆทานที่วัดท่าทรงเมื่อไหร่เธอจะได้มา เมื่อไหร่บ้านเสร็จลงเขาจะเปิด ถ้ารอสังฆทานอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้ เราก็ต้องรับแบกภาระอกุศลกรรมที่มันคอยลุมเล้าใจอยู่นั้นนะเดือดร้อน หน้าพระพุทธรูปเนี่ยลูกมาเลยไหว้พระตั้งจิตให้มั่นนะ ตั้งเป็นคำสัตย์ของเราเลยอย่างเนี้ย มีผล มีผลนะ อืม
เมื่อกี้หลวงพ่ออนุญาตให้ถามลูกก็เลยขึ้นมาอยากจะขอความเมตตาถาม ที่ลูกปฏิบัติเจ้าค่ะ
อืม ว่าไง
มีอยู่วันหนึ่งลูกตื่นมาปฏิบัติตอนเช้ามืดเจ้าค่ะ ก็ภาวนา คาถาบารมีสามสิบทัศที่หลวงพ่อสอนแล้วก็ภาวนาสัมปจิตฉามิต่อด้วย พุทธังเมฆานิมิจิตตังมะอาอุ
ขอคำแนะนำว่าลูกควรจะปฏิบัติแบบไหนในแนวทางแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เองถนัดนั่งถนัดนอนแหละ
ชอบถนัดนั่งนะคะแต่ว่าพอนั่งไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มแบบง่วงง่วงแบบเริ่มสับประงกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นน่ากลัวจะถนัดนอน
หลับไปเลยอะ
ปฏิบัติมันอยู่ที่นี่ลูก มันอยู่ที่การ เอาชนะความชั่วของเรา เขาเรียกว่าปฏิบัติ เอาชนะความทุกข์ในใจเรานั่นคือการปฏิบัติ เราไม่ได้ปฏิบัติไปเพื่อให้เราจะมีจิตเป็นอย่างไรหรอก มีเท่านี้นะการปฏิบัตินะคือเรามีทุกข์เราก็อยากพ้นทำใจของเราให้พ้นจากความทุกข์ในใจเรา เวลาปฏิบัติเราก็อยากเอาชนะความชั่วของเรา มีเท่านี้คือต้องผลของการปฏิบัติต้องการสิ่งนี้มันหายไป นั้นหนูจะปฏิบัติแบบไหนก็ได้จะนั่งเดินยืนนอนก็ได้จะบริกรรมภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ หรือจะไม่ได้บริกรรมภาวนาก็ได้ พิจารณาเอาก็ได้ วิธีการปฏิบัติมันมีอยู่หลายแนวทางนะ อย่างที่เราถ้าไปอ่านหนังสือ อะไรหนังสือคู่มือปฏิบัติกรรมฐานของหลวงพ่อเนี่ยเคยอ่านไหมล่ะ
ซื้อมาแล้วค่ะ
เออนั่นแหละไปศึกษาดูดูอย่างใดเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เอามาเพื่อให้ใจเราชนะความชั่ว หรือว่าชนะความเดือดร้อนในจิตใจนี่เป็นความทุกข์ของเรานะก็เอามาชำระมันเสีย ความชั่วทั้งหลายที่มันทำให้เราเดือดร้อนมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่เราทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าไม่ทำให้เขาเดือดร้อนทางกายเราก็ทำต้องทำให้เดือดร้อนทางวาจาและก็ทางใจ มันมีแค่นั้นแหละ สิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อนทุกวันนี้มันมาจากผลการที่เราทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทางกายและก็ทางใจเป็นส่วนใหญ่ แต่เผอิญว่าคนที่เราไปทำให้เขาเดือดร้อนเขาอาจจะเป็นคนที่มีคุณกับเราก็ได้เป็นพ่อเราก็ได้ แม่เราก็ได้ เป็นใครที่เขารักเราก็ได้ ไอ้สิ่งที่ทำให้เขาเดือดร้อนแบบนี้มันก็กลับมาหาเรากลายว่าเรามีความทุกข์ทางใจจน ที่เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกคนอื่นเขาว่า เอาความทุกข์ของฉันออกไปได้ยังไง เหมือนกับพ่อแม่ที่เขามีความทุกข์ทางใจกับเรื่องของเราในฐานะเราเป็นลูกอย่างนี้ เขาก็ไม่สามารถจะไปบอกคนนั้นคนนี้ลูกฉันมันทำให้ฉันทุกข์อย่างนั้นลูกฉันมันทำให้ทุกข์ฉันทุกข์แบบนี้ คงไม่มีพ่อแม่คนไหนเอาลูกของตัวไปประจานมั้ง เขาก็ต้องเก็บเอาไว้ข้างในใจมันขมขื่นในใจเนี่ย เวลาลูกไม่เข้าใจเขาก็ทุกข์ใจเวลาลูกพูดวาจาไม่ดีกับเขาเขาก็ทุกข์ใจเวลาลูกสวนคำไม่ไม่ทำให้เขามีความรู้สึกมันกระทบกระเทือนใจเขาก็คิดมาก คนในฐานะพ่อแม่เนี่ยกับลูกเนี่ยเขาคิดเรื่องนี้เยอะ มันไม่เหมือนกับกับคนอื่น คนอื่นจะมีกริยาอย่างไรทำกับเขาถ้าเขาไม่ชอบใจก็ประเดี๋ยวประดาว แต่ถ้าลูกทำกับเขาสิ มันเป็นความรู้สึกกระทบกระเทือนใจอย่างสูงถูกไหมล่ะไอ้ความทุกข์ใจแบบอย่างนี้ที่เราทำกับผู้มีพระคุณเนี่ย ถึงเราจะไม่ได้มีเจตนาเราเราไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธพ่อแม่เราหรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องของเราไม่ได้ อะไรควบคุมจิตใจของเราให้ดี ความไม่ดีของเรามันก็แสดงออกไปโดยไม่ยั้งตัว ผลมันก็เลยเป็นกรรมก็กลับมาสู่เรา อย่างนี้มันก็มีเขาเรียกกรรมทางใจ ถ้าเป็นทางวาทางวาจาก็คือว่าเราอาจจะใช้วาจาไม่เพราะกับผู้มีพระคุณก็ดีหรือใช้วาจาไม่จริงกับคนอื่นเขา ไอ้กรรมทางนี้มันก็กลับมาสู่เรา เราก็เจอวาจาที่ไม่ค่อยดีอ่ะ ถึงคนนั้นจะเป็นคนที่เรารักน่าจะพูดเราดีเขาก็พูดเราไม่ดีเพราะเรายังพูดกับพ่อแม่เราไม่ดีเลย ไอ้นี่ก็เป็นผลทางกรรมที่มาสู่เรา ส่วนการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายบ้างบางทีเราทรัพย์สินเสียหายบ้าง มันก็เป็นกรรมที่เราได้กระทำ ด้วยการไม่มีเมตตา คือเราขาดเมตตากับคนบ้างสัตว์บ้างเอาของเขามาเป็นของเราบ้างไปทำลายชีวิตของสัตว์บ้าง แยกพี่แยกน้องแยกพ่อแยกแม่เขาจากแตกแตกแยกจากกันบ้างเพราะว่าสัตว์มันมีพ่อมีแม่ใช่ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น ไอ้ทุกข์ของเรามันไม่มีเรื่องอะไรมากไปกว่านี้หรอกโดยส่วนใหญ่แล้ว คือความชั่วของเราต่างหาก เวลาเราต้องการเอาชนะใจเราเราก็ต้องมองว่า ทุกข์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะเรามันคงชั่วมาโกรธ เราทำไม่ดีมาโกรธ บัดนี้เราไม่อยากทำให้ความชั่วมันเกิดขึ้นอีกแล้วแต่ผลของความชั่วเราคงห้ามไม่ได้ เราก็ต้องรับ แต่ดีกว่าเราทำอีก แล้วก็ยั้งมันว่าบัดนี้เราจะขอฝากชีวิตของเราไว้ในพระพุทธศาสนาขอเป็นลูกพระพุทธเจ้าสักคนเถิด ขอพระเมตตา มีพุทธานุญาตนะ ขอหนูหนูอยากจะเป็นลูกของพระองค์ละก็จะปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนทุกอย่างเลย อย่างนี้ไอ้ที่ความชั่วมาแล้วลูกเข้าใจแล้วว่ามันทำให้ลูกทุกข์ทุกวันนี้ก็ว่าลูกมันขาดการยับยั้งชั่งใจ ทำการเบียดเบียนคนที่ดีกับลูกก็มีเบียดเบียนคนอื่นก็มีสัตว์อื่นก็มีมันเลยทำให้เรามีความเดือดร้อนทุกวันนี้ถูกไหมล่ะ บัดนี้เราจะตั้งใจใหม่ละ จะรักษาความดีนะ พอตั้งใจรักษาความดีเราก็จะไม่ทำต่อไปแล้วกับพ่อแม่เราก็ไม่ทำกับใครเราก็ไม่พูดวาจาให้เดี๋ยวเขาเดือดร้อน ไม่ประทุษร้ายเขาต้องเจ็บต้องทรมาน ทางกายหรือเอาชีวิตของเขาให้ตายสัตว์นะ เราก็ระวังหมดเลย ระวังทั้งวาจาระวังทั้งความคิดระวังถึงการกระทำระวังไว้ ในระหว่างที่เราระวังเราก็นึกถึงพ่อเราคือพระพุทธเจ้า ว่าภาวนาพุทโธ พุทโธในใจเราไว้หายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธเดินเราก็ทำนั่งเราก็ทำ เราก็พยายามนึกอย่างเงี้ย นึกถึงพ่อที่เราถวาย ชีวิตเรา ไว้ให้พระองค์ทรงเมตตารับไว้ เราก็จะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์อย่างเนี้ยเธอทำได้ ในระยะต้นๆเนี่ยเธอจะเห็น สิ่งที่ตามมากระทบเธอเนี่ยมันค่อยๆจางลงไปจางลงไปห่างลงไป ความเดือดร้อนและความกระสับกระส่ายในใจของเรามันก็ลดลงไปน้อยลงน้อยลง ทุกคนที่มาที่เนี่ย เขาเดือดร้อนมาทุกคน เดือดร้อนเพราะความทุกข์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าความเพียรและความพยายามที่จะเอาชนะไง เอาชนะใจเราที่เคยชั่ว พยายามรักษาความดีทำบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า คนเหล่านี้มันก็ยังพอที่จะ ถ้าพูดง่ายๆลืมตาอ้าปากยังหัวเราะได้ยังต่อสู้ชีวิตได้ ชีวิตมันจะขมเหลือเกินยังไงก็ตามยังบอกขมยังเป็นยาเลยค่ะ มันก็ยังเป็นที่ดีได้นะอ๋อชีวิตเรามันทุกข์อย่างนี้ชีวิตเกิดมาลำบากมันนี่ช่างมันเถอะวะชาติสุดท้าย อย่างนี้เป็นต้นมันยังมีกำลังใจลูก เวลาปฏิบัติความดีมันไม่ได้หมายความว่าความชั่วมันหาย สิ่งที่มันทำให้เราทุกข์มันจะดับไปด้วยนะ มันมีคู่กันไป แต่ว่าใจเราเนี่ยมันรู้สึกว่าสบายใจขึ้นทั้งๆที่ไอ้ผลของความชั่วมันยังมีอยู่ แต่ใจเรามีทางออก ยังรู้สึกไหว้พระยังสงบ เวลาไปทำบุญเรารู้สึกว่าทำบุญแล้วไม่วุ่นวาย และยังมีเวลาไปทำความดีทำจิตใจสวดมนต์ไหว้พระนั่งทำสมาธิเรายังทำได้อยู่ แต่ก่อนหน้านี้ไอ้เรื่องแบบนี้มันทำไม่ได้เลย จิตมันว้าวุ่น พอเราว้าวุ่นหนักๆพวกพวกเหล่านี้ที่เขาเคยคิดจะทวงเอากับความทุกข์และความเดือดร้อนที่เขาเคยโดนเราทำนะ เขาก็จะคอยขวางความสุขของเธอทุกเรื่องนะ คนใกล้ตัวเธอว่าดีเขาก็ทำให้ไม่ดีพูดไม่ดีเรื่องอะไรไม่ควรจะมีก็เกิดเรื่องเกิดราวให้วุ่นวายบ้านเราก็วุ่นวายลูกเราก็วุ่นวายผัวเราก็วุ่นวาย ทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองก็มันบกบกพร่องพร่องอ่ะ เอามาก็ยากหนี้สินก็พลุงพลังไอ้นู่นก็เสียไอ้นี่ก็เสีย มันเป็นไปอย่างนี้เพราะว่าเราไม่มีอะไรความดีในจิตที่พอที่จะยับยั้งมันเลย มันก็ไหล กรรมกรรมนะบาปกรรมก็ไหลเข้ามาต่อเนื่องต่อเนื่อง แต่เมื่อเราได้ฝากชีวิตไว้ในพระศาสนาแล้วเนี่ยทำตามคำสั่งสอน มันไม่ยาก แต่ว่าเราอย่าไปสนถึงว่าทำแล้วเราจะไม่เดือดร้อนแล้ว เราจะไม่มีเกณฑ์มีกรรมอะไรมาตามชดใช้เราอีกต่อไปแล้วอันนี้ไม่จริงหรอก มันมีปกติลูก แต่ใจเรามันมีมันมีทางพักใจ มีที่เรานั่งทำสมาธิมีที่เราสวดมนต์ไหว้พระมีที่เราไปทำบุญทำทานมีจิตใจเราดีขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือเราเวลาเราเดือดร้อนขึ้นมาคนนู้นคนนี้ก็ยังก้าวเข้ามาช่วยเหลือเราเออไม่มีเหรอลูกไม่มีเงินไม่มีเงินเอาที่นี่ไปนะเธอไม่มีเหรอเอาของฉันไปก่อนก็ได้ ฉันไม่เอาดอกเอาดวงแล้วนะ มันก็ยังเพลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยละ พอเข้าใจไหมลูกปฏิบัติมันทำอย่างนี้กรรมฐาน จะทางไหนก็ได้ ขออย่างเดียวขอให้ชนะความชั่วในใจเรา แล้วเราจะไม่กลับไปทำความชั่วอีกเลย ทางไหนก็ดีทุกทางปฏิบัตินะเนี่ยแต่เราเอาจริงมันไหมถ้าเอาจริงถ้าทางใดทางหนึ่งเราก็ต้องชนะความชั่วของเราได้ ผลของความชั่วที่เราทำไว้เราคงเอาชนะมันไม่ได้เพราะว่ามันเกิดไปแล้ว เพียงแต่ความชั่วนั้นมันคงไม่กระทบกระเทือนชีวิตจิตใจของเรามากหรือว่ามันโถมเข้าหาเรามากจนเกินไป เอาได้ไหมโยม ลองเสี่ยงดูก็ได้เผื่อได้พระ สองคนนี่แหละลองเสี่ยงดู ดูสิ
ถ้า รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากที่ว่าเราจะมองให้เรารู้ว่าเราทำถูกหรือผิด เพราะส่วนใหญ่เราก็เข้าข้างตัวเอง ว่าเราทำดีแล้ว แล้วเราจะพิจารณา
บรรทัดฐานมันมี ดีหรือไม่ดีถูกหรือไม่ถูกเนี่ย มันมีอยู่ที่ครูบาอาจารย์สอนเรามา มันไม่ได้มีอยู่ที่เราคิดเอง อะไรใครควรนะ อย่างเช่นในพระธรรมวินัยกล่าวไว้อย่างนั้นพระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นเราบอกไม่เป็นไรหรอก อย่างนี้ได้ เราไม่ผิดหรอกนี่เป็นต้นแล้วว่าเราไม่ผิดแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้กล่าวอย่างนั้นนี่ ไม่ได้ตรัสอย่างนั้นต้องตรัสไว้อย่างนี้ผิด ก็ต้องผิด นี่เป็นต้น นั้น เราจะพิจารณาใคร่ควรอย่างใดว่าควรควรไหมหรือว่าเราจะทำถูกไหมถูกไม่ถูกเอาบรรทัดฐานที่ครูบาอาจารย์นี่แหละ เป็นหลักนะ เราจะรู้ได้ว่าอ๋ออันนี้เราทำไม่ถูกอันนี้เราทำถูกได้ คิดเอาเองไม่ได้คิดเอาเองเราคิดว่ามันน่าจะได้นะไม่เป็นไรหรอกนะ เห็นไหมล่ะไม่เป็นไรเนี่ยหลวงพ่อบอกไม่ใช้ เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ผิดหรอกนะ อย่างนี้ไม่ตกนรกหรอกนะ <laughs> เอาได้
พ่อคะขออนุญาตถามค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วลูกไปซื้อของที่ห้างห้างหนึ่งค่ะ ก็เจอเด็กคนหนึ่งมาขายสติกเกอร์ยี่สิบบาท ในช่วงปสาม ทั้งที่รู้ว่าเขาถูกหลอกมา ทั้งที่รู้ว่าถ้าให้ไปเขาก็ทำอย่างนี้ทำของเขาอย่างนี้ ก็ต้องแบบต้องให้เพราะว่าเราเมตตาอย่างเงี้ยค่ะและเด็กก็ผู้ชายคนหนึ่งไม่มีเขาแบบว่า ขอตังค์ห้าสิบบาทผู้หญิงก็พูดอีกคนนึงไม่มีเงินกลับบ้าน ลืมเงินกระเป๋าไว้ที่ไหนไม่รู้ขอห้าสิบบาทรู้ว่าพวกเนี้ย เป็นพวกมิจฉาชีพที่ไหน แต่ เราให้เพราะเราสงสารแต่ความสงสารเนี่ยเราก็รู้แต่ว่าก็ไปหลอกคนอื่น อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราช่วยไปเนี่ย
อืม
เท่ากับส่งเสริมให้เขาทำกรรมหรือเปล่าคะแต่ว่าเราก็มีแบบว่าความเมตตาคือรู้สึกว่า
อืม
อาจจะจริงเขาอาจจะไม่ได้หลอกเราเราก็ให้เขาไปเถอะเพราะเราไม่ได้เดือดร้อน คือเนี่ยในสถานการณ์อย่างเงี้ยค่ะตัดสินใจไม่ถูกคือช่วยก็คือสงสาร
จับฉลากสิลูก ตัดสินใจไม่ถูกก็จับฉลาก
ว่าก็เลยเออ
ดูนะมึงเอามึงมีบุญไหมเล่า
เมตตาให้แล้วกัน
<laughs> ไอ้หัวก้อยเว้ยเว้ยเอาหัวก้อยว่ะ
เสียงทายเลยด้วย
เสียงทายเอาว่ามึงมีบุญกูให้มาห้าสิบบาท หมดเรื่องเลย เอาวัฒนาบุญเอ้ยอ่ะ หยุดนะลูกนะ
ถ้าเจอมิจฉาชีพจริงๆ
ฮะ <laughs> อ่าทีละลึกเออ เอาเลยเอาลูกเลยเอาข้าวเอาใส่ก็ได้นะลูกนะ คือถ้าคิดพิจารณาเนี่ย มันไม่ผิดทั้งสองอย่างทั้งที่เรารู้เราให้มันก็ไม่ผิดอะไร เรารู้แล้วเราไม่ให้ก็ไม่ผิดอะไร มันไม่ผิดสองอย่างเราเรื่องของการการให้นะ แต่ถ้าเอาเรื่องนิวรณ์น่ะ ที่มันทำให้เราฟุ้งแล้วก็ลังเลสงสัยในสิ่งที่ทำเนี่ยอันนี้มันผิด คือมันผิดตรงที่ว่าเราไม่สงบ ถ้าเป็นเรื่องของสมาธินะแต่ว่าจาคะ ในในการเจริญเข้าในจาคานุสติเป็นกรรมฐานเราเนี่ยเรายังอยู่ในขั้นที่ยังไม่ปฐมฌานเลย มันมีนิวรณ์กวนใจเราอยู่
คือคือเราให้ไปแล้วค่ะแต่ว่าคนรอบข้างคือเราไม่ได้คิดอะไรอะค่ะว่าถือว่าให้ให้ไปแล้วแต่คนรอบข้างบอกให้ไม่ได้อย่างเงี้ยไปช่วยเขา
อันนั้นแหละไม่ว่าคนรอบข้างคนในข้างหรือตะแคงข้างมาก็ตามทีแล้วนะ เออ มันไม่ได้เป็นปัญหาในในเรื่องของการตัดสินใจของเราหรอกลูก แต่มันปัญหาคือว่าจิตเราไม่สงบเพราะอะไร เราต้องหาว่ามันไม่สงบเพราะอะไร เออเพราะว่าเรายังวางใจอะไรไม่ได้ เรายังมีอารมณ์คิด กังวลกับสิ่งที่เราทำลงไปกับเพราะว่ามีคนเหล่านี้ก็ทักอย่างนี้ทักอย่างนี้ใช่ไหม เราพิจารณาไปด้วยลูก เออ ถ้าปัญหามันมันจบง่ายๆเลยทีหลังแล้วก็บอกเอาเฮ้ย เอาหัวก้อย อะไรนะ เออเองเอาหัวแล้วเอาก้อย แต่เองมีบุญนะ ก็ให้เองไป ว่าเขาจะไม่น่าให้แล้วก็มันมีบุญ ก็จบไปลูก <laughs> เออ อย่างพระฉันให้พระก็เหมือนกันแหละ นี่หนู ไม่ใช่ฉันไม่รู้หรอกว่าบางคนคิดอะไร เออ แต่ฉันจะแจกให้เลยแจกให้เลยฉันก็ให้ได้ มันไม่ได้เป็นเพราะไม่ใช่ของฉันฉันไม่เห็นจะต้องเสียดายอะไร ใช่ไหมล่ะ แต่ฉันถือเกณฑ์นี้ไม่ได้ เกณฑ์ว่าฉันรู้เอามันเป็นเกณฑ์ไม่ได้ มันแล้วแต่บุญ คนจะมีบุญหรือไม่มีบุญในวาระนี้มันก็แล้วแต่เขาไม่ใช่แล้วกันมันไม่ใช่เรื่องของเราไง เรื่องของเราเราให้แต่จะได้ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่บุญของคนรับ ถึงเขาจะคิดยังไงถึงรู้แล้วเราจะบอกยายคนนี้ไม่ให้ว่ะ ยายคนนี้กูให้ว่ะ แล้วตัดสินใจได้ได้ความคิดของเราไม่ได้ ถ้าเราทำใจไม่เป็นเราก็ต้องฟุ้ง ถ้ามีคนเขาบอกว่าท่านไม่น่าให้มันเลยอ่ะมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ มันเอาไปมันก็ไปบอกว่าหลอกพระได้เว้ยเฮ้ย กูได้พระมาองค์มึงเอาไหมล่ะ สองร้อยสามร้อยมึงเอาไหมล่ะมึงเอาไปสิ อย่างนี้แล้วเธอมารับรู้เรื่องเหล่านี้เธอไม่สบายใจเธอจะสบายใจยังไงถ้าเธอทำใจไม่ได้ เหมือนกันไหมลูกมันก็ลักษณะคล้ายๆกันนะนะเรื่องราวนั้นบุญบาปเนี่ยเป็นของเที่ยงที่ทุกคนมันมีสมบัติติดตัวอยู่แล้วจะได้หรือไม่ได้มันก็แล้วแต่ใจของเขาว่าเขาโลภหรือว่าไม่โลภใจเขาเดือดร้อนจริงหรือไม่เดือดร้อนจริงหรือมีเรื่องสมควรต้องมีจริงๆหรือไม่สมควรจะมีจริงๆเราไม่ตัดสินใจทั้งหมด ไม่อยู่ที่เขา เขาต้องตัดสินใจเขาเอง ตัวเขาจะเป็นตัวกำหนดว่าเขาควรหรือว่าไม่ควรไม่ใช่เรา เราในพร้อมนะให้เสมอ ไม่ได้ขี้เหนียวขี้ตื่นหรอก เอาไว้เถอะไม่ใช่ของฉัน ฉันก็ให้อยู่แล้วนั่นเป็นประโยชน์นะเอาไปเถอะ แต่เราก็ต้องทำแบบนี้ เออ ก็เสี่ยงเอาตามบุญถ้าบอกว่าเอ้ยมึงไม่มีบุญแล้วมันก็เถียงว่าก็หนูมีบุญท่านรู้ได้ยังไงว่าหนูไม่มีบุญ <laughs> อ่า ใช่นี่บอกหนูมีบุญ ข้าคงเถียงไม่ได้เพราะบุญอยู่นี่ <laughs> ไม่มีบุญก็ไม่ได้นั้น อะไรอย่างนั้นก็ต้องอย่างนี้แหละลูก เอาอะไรจ้ะ สังฆทาน
อาจารย์ถวายพระอาจารย์พระอาจารย์